นานๆพี่จะได้แวะเข้ามาหานะคะ เอาจะดึงหนีพี่ติละอ่ะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
นานๆพี่จะได้แวะเข้ามาหานะคะ เอาจะดึงหนีพี่ติละอ่ะ ลากกระต้านนี้แล้ว
หนูก็กินพี่ก็กิน
กินด้วยกัน ให้พี่โชคกินน้ำพี่โชคแวะเข้ามาหาหลา พ่อเดียวกันพ่อเดียวกันเบิ่งเอาโหลดเด้อแม่แม่เอ้ย
เอาให้แม่เจอกันแล้วแม่เพิ่มเติมได้นะครับผมแย่งกันแล้ว
<laughs> แย่งกันแล้วเอาดึงข่อยดึงเจ้าอยู่บัดนี้เอา
ให้พี่กินด้วย
เฮ้ย
เหมือนเราเป็นสมัยเด็กนะครับผม
เออ
สมัยเด็ก
แย่งกันกินอร่อยดีวะสัน พุ่นหอบกล้วยหนี้อีกแล้วเด็กหลอด <laughs> พุ่นแล้วพุ่นแล้วไปตักท้ายควานเพิ่นพุ่นแล้ว เวลาอยากไปน้ำพีบ่ ไปบ่ เออพ่วงกันไปเลยพี่กับน้อง
พวกคอกันไปเลย
<laughs> ไปอาดลาดละกินหมดละย่างหนี้อาดลาดละบัดนี้ <laughs> ไปอาบแดดละบัดนี้
เบิดแล้ว
โอ้ลูกพลังเลยนั่นไปอาบแดด <laughs> อายเพิ่นแหมผมยาวคักตัว ครับขอบคุณครับที่แวะเข้ามาหาน้องครับ แสบกระดอกกระเดี้ย เป็นน้องๆของพี่มิ่งนะคะพ่อเดียวกัน ตาแนมจังหนึ่งกะพี่โชคกับหน้าตาจะออกไปคือพี่มิ่งอยู่เด้
แม่นครับคือพี่
เนะ คือพี่มิ่งนำเลยไปครึ่งหนึ่ง แนมเบิ่งหมองโหนกนี่โหนกตานั่นคือกันเลย
ผมมักบรรยากาศที่ดีดี
เอ้ยยะ
งามเลย พี่ก็ลองกินน้ำกัน
น่าฮักเนาะ
แม่น
ไม่ตกกันไล่ๆกันนำบัดนี้โตโอ้คันเอาพี่มิ่งมานำนี่แฮงคักแฝดสาม
มาบ่มามื้อนี้มาบ่ได้มา
มาแต่พออ้วน
มาเป่าบ่ได้มา
บ่มาเป่าบ่ได้มามาแต่มาอ้วน แซ่บบ่ล่ะกินกับอ้าย ฟินเลยเนาะ โอ้ยเบิ่งเขาหอบเอ้าหอบคือกันล่ะวะเอ้าหอบได้บ่ เออ แม่นมีหมู่กินนี่แซ่บหลาย
คันเอาไปเตียช้างน้อยนำกันจัก10ตัวนี่ผมจำไอ้โชคบ่ได้
เออไปตาเบิ่งเลยแล้วเนาะ
หางคือกัน
อันปล่อยใส่กันสิฮู้บ่ล่ะบัดนี้ว่าสร้างไผเป็นสร้างไผ
ผมจำช้างบ่ได้เลยเด้อ
<laughs> จัก10ตัวเนาะอยู่นำกันเนาะ จำบ่ได้เลยล่ะของไผเป็นของไผ
ผมคันจำได้ก็จำขนนี่แหละ
เออ เอาลังคามันมีขนยาวคือกันเด้บัดนี้
แม่นบ่
เออ
จ้อยบ่
เรียบเลยลอยเลยแม่นบ่
บุญหลายอ่ะบุญหลายขนยาวเหมือนกัน
นี่ก็แสดงกันแต่ว่าเป็นเวลานี้พลาดเลย
โชว์
อืม เอาเข้าลานแสดงอยู่บ่
เข้าครับ
โชว์ซุมื้อครับ
เด้
โชว์แต่ช่วงนี้บ่ได้โชว์แล้ว
อ๋อ สายตาไอ้มิ่งตัวนี้ เสียงหมาฮ้อง
ได้ยินเสียง
เสียงหมาฮ้อง หมาอยู่ในคอกบ่ทันได้ปล่อย <laughs> ฟังเสียง เสียงมาจากไส เสียงมาจากไส <laughs> อยู่บ้านเพิ่นบ่ค่อยมีหมาหลายเด้
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ขอบคุณครับที่แวะเข้ามาหาน้องครับ
ครับเร็วครับนะ
ครับ มื้อหน้ามาใหม่ครับ เมืองน้องเพิ่นก็เบิดยามใดก็แล่นไปตากตาแดด ครับ อีแม่ตายสิส่งน้อง แม่ตายสิส่งน้อง <laughs> นี่นี่มาโยนให้นี่มาเอานี่เฮียอยู่นี่ เอากินเลยแซ่บแซ่บแซ่บ
เปิดน้ำล้างก่อน ประกัน นั่นยังทีแล้วเด็กหน่อย
นานๆพี่จะได้แวะมาหานะคะ
จุดล้างน้ำ
ดีใจหลายหน้าตาคือกันเป๊ะเนี่ย น่ารักมาก พุ่นพี่ไปแล้วพี่ไปสุ่มเขียว ทำอะไรกัน เขามาทำอะไรกัน พี่มิ่งสาวอุ้ม น้องเพชรจ้า แวะมาหาพี่ปี ว้า เพชรจ้า เอ้ยเนาะบันเทิงคัก อันสาวอุ้มว่าสิไปส่งน้องวะติ ไปบ่ฮอด ต้องแวะหาพี่ปีก่อน <laughs> พี่ปีเอิ้นเอา เดินมาเป็นขบวนนะคะ เจอพี่ปีร้องทักแวะหมดเลยวะ อ่ะทั้งพี่กับมวนคักวะถูต้นไม้นี่ ส่วนหลอดน้อยนะเข้าหน้าบ้าน หลอดน้อยก็ไปเดินมาเข้าหน้าบ้าน เอาถามกันเบิ้งมาแตาใส เออ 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 จุปุจุปุ <laughs> ถ้าถามกันบ่อิ่มแยกย้ายบ่ได้ ยังกาแฟ อุ้มว่าพี่ปีคือว่าไปน้ำหลา โอ้ทางผุ่นไปเฟี้ยน้องไปเฟี้ยน้องเฟี้ยกระเป๋า <laughs> เฟี้ยกระเป๋าพอเลอ <laughs> เด็กน้อยถึงบ้านแล้วนุ่นกินนมอยู่พุ่น เด็กน้อยฮอดบ้านละกินนมอยู่จ้าพุ่น เด็กน้อยเข้ามาหน้าบ้าน อ้าวไปแล้ว ไปแล้วเพชรจ้าไปแล้ว กาแฟทักทาย
ไป ไปไหนถ้าเขาบ่
อีลาจกหายัง บ่ได้พ้อกันดน บ่ได้พ้อกันดน ไปครับมื้อหน้าจังพ้อกันใหม่ ได้จับได้บายกันจักหน่อยก็มีแฮงก็ไปได้แล้ว <laughs> กาแฟตามแม่ค่ายติ ถึงบ้านแล้วเพิ่มพลังเลยติ มาถึงบ้านแล้วเพิ่มพลังเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกาแฟไปให้เพิ่มพลังเน่ กาแฟเอ้ยไปหาให้เพิ่มพลังเน่พุ่น ให้เร็วพุ่นย่างมาหาละพุ่น คิดฮอดพี่กาแฟเด้ คิดฮอดพี่กาแฟเด้ <laughs> อีหยัง ฮะ บ่ได้ไปในเขาพุ่น เขาได้สร้อยคอใหม่งามคือหยังนี่ อะจะปูจะปู แม่น้องอยากจับนะแม่ ให้ลาจับแน่ ให้จับแน่ ให้จับให้บายแน่ บ่ถึง ยับเข้าไปอีกแน่พี่กาแฟลาบ่ถึง คิดฮอดแฮง ยามคืนก็นอนเฝ้ากัน ได้หยุมจักหน่อยก็เอา หยุมจักหน่อยก็เอา ไปถอนขนเขา อย่าไปหยุมขนเขาเด้ อู้ ตำเสาดังตึมเลยว่ะ ถอยจังไดจังตำเสา เก็บบ่
ตั้งกล้องแค่นี้ไว้
เอิ้นเอิ้นน่ะนวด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  นวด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  นวดดีๆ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 เออนวดดีๆเออเออเออ เออนวดดีๆเออเออ เออ เออ เออน่ะเออน่ะนวดดีๆ พี่กาแฟบ่ได้ไปย่างนำกับเมื่อยแม่นบ่นวดให้พี่ คือฮอดเขาแฮงเมาคัก ไปแล้ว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 เห็นหญ้า <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะแม่บ๊ายบาย กินน้ำเนเออนั่นนะเออนั่นนะหยาดได้ขึ้นเก่งเถอะว่า